พวกเราแกงนางฟ้า มือนี้นา สิพามวนเจ้าดา เลยอยู่รบกวนบ่เป็นการรบกวนสมเจ้าดอกบ่เป็นการรบกวน ดาวลูกไก่สวัสดีค่ะ ตะเวนความสิตกดิน นกกาไปบินสู่ดวงดังแต่ซุ่มเฮาต้องออกจากหัง รวมแก่งหาตังไปเที่ยว ให้มาเดินมาเก่งนางฟ้า หาแฟนเป็นหาพ่อกันเถอะ ให้โสดจะกินหลอกเงิน ก็หลอกน้องเงิน แกงนางฟ้า เอาหานี่พอใจได้ยินเสียงหมอลำก็ละแม่ปานไอบัดละหุ่งแม่แว่มาเป็นโตน้องแกงนั่งฟ้าสิเป็นโตดงดงแล้วก็เด่นดาวดาวใส่หมู่บ้านให้บ้านให้บ้านให้เพื่อนแนมเนี่ยมาแล้วก็แจกลายผู้ไหลสกละแม่นาผู้บอกว่าบ่น้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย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 ได้ได้ได้ เอาซะเลยน้องยังฝันเลย เป็นแต่เสียงเขาอะไร พวกเรา ตัวเรา บอกเป็นการรบกวน เอาหาดีหัวใจได้เสียงมาแล้วเป็นบัดไอบัดละหุ่งแม่แว่มาเป็นโตน้องแกงน้ำฟ้าเป็นโดนเด่นดาวดาวใส่หมู่บ้านให้บ้านให้บ้านให้เป็นแม่น้ำมันก็ได้เสียจากลายผู้ใดสุขละแม่นาผู้บอกว่า มาลองมาเติมมาเจ็บระบบระนมเรื่องในตอนนั้นเพื่อพี่น้ำใจมันพื้นตาเฮากินของเรื่องโต เรื่องแม่ยังเรื่องกันสถานการณ์คนน่าจะรู้ของเกิดในเสียงแท้ละเนาะ เอาตีเอาตียอดจะต่อยอดใจที่เพชรโลดเอามาอยากฟังมีบาดใจ ไอ้ไม่มันเอาไปเอาแต่เรื่องจะไปในระวังนะท่านจะเกิดได้แน่เรื่องยังเรื่องแค่ที่เราได้แน่เด้อ ยามเรื่อง กับเขา ให้เกิดออกแฟนเก่าที่เคยกอดเจ้าก็แล้ว เออได้เด้อ ยามเรื่อง เขา เออเสือ เบาๆแน่เด้อยามเธอมีแน่ จะเอากันนะแต่การลองมาแล้วพอว่าใจน้องคนแก่มา เอาไปเป็นตัว คือไอ้บอลมาแล้วบอกอ่านมาแล้วพอใหญ่บ่มีอย่างไรแล้วใจมันเจ้ามาบ้านใด คือแรกที่ว่าใจของการแสดง คือสร้างใจเกิดจากแม่แสดงใจ จะมีมีให้ใจมีเฮียเรื่องไปแดงที่สวรรค์สันไหลได้แน่เรื่องยังเธอมีแห่ที่เราได้เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้ไปทอดแฟนเก่า ตอนเช้า เด้อ ยามเธอสวรรค์เขา เออเสือ บอกเอาไว้เด้อยามเธอมีแห่ ให้ไปทอดแฟนเก่าที่เคยกอดเจ้าก่อนแล้ว เออได้เด้อ ยามเธอสวรรค์เขา เออเสือ เบาๆเด้อยามเธอมี เจ้าเจ้าเงินนาตาการเราวันหลังเราใจน้องมันแก่มาหน่อยคือเขาไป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  คือไอ้บ้านเราบอกว่ากันว่ามียังเราใจเจ้าเจ้าบอกว่าใจ มือแรกนี่มันคือมันใส่การแสดงที่ตาจะเจอใจเราจะไม่แสดงใจ จะมีมีให้ใจมีเฮียหรือไปในเป็นสาวว่าเราไปได้ในเด้อยัง ที่เราได้เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้เกิดรอยแฟนเก่าที่เคยกอดเจ้าก่อนแล้วเออได้เด้อ ยามเธอสวรรค์เขา เออเสือ เบาๆแต่เด้อยามเธอมีแหงเรียกเธอมีเบาๆแต่เด้อยามเธอมี แหง น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไม่กินเที่ยวขออยู่ที่ไหนไม่มีคำว่าแค่คนเดียวเอาหลักมันไม่ได้แต่ต้องไม่ได้เที่ยว แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่า มาเต็มร้อยแล้ว มาเต็มร้อยแล้ว อ้อยใจทำไมต้องเมา ก็กินเหล้ามันก็เมาสิพี่ ถามอ้อยใจทำไมต้องกินก็หนี้สินมันมีสิพี่ เด็กแท้แม่เท่าก็มี เป็นหนี้ละอ้อยที่กลุ้มใจ ก็ตั้งใจทำมาหากิน ก็เป็นกินก็กินก็ทนไป ก็ตั้งใจว่าจะเปิดดู ลูกหัวไม่ห่วงไม่มีใคร จู่ๆเป็นหนี้ได้อะไรยัง อ้อยใจจะเล่าให้ ฟัง ว่าไงจ๊ะ ซื้อรถเก่าตอนเริ่มดัง รถก็พังอะซ่อมไม่ไหวอะซื้อรถใหม่อะดาวแสนกว่า แล้วต่อมาละโอ๊ยผ่อนไม่ไหวอะซื้อเอาเอาเอาไว้หนึ่งหลังจะใช้ตังค์เลยต้องทำต้องเตรียมแม่ต้องตัดชุดเพราะงานสุดอะอ้อยห้ามแน่ค่ะเพราะงานน้อยเริ่มแบบนี้ด้วยเหตุนี้ ไอ้ต้องมา มาเต็มร้อย มาเต็มร้อยแล้ว อย่าแลมอีตอนเช้าเช้า ผิวขาวตาคมสมใจ ฉันก็เล่าเก่าตอนย้อนไป อายุแก่ได้ไว้จากพอดี มาถึงตอนแปดโมงเรียงรายทางแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี ลมหนาวก็ทักมายามราตรียายแลมโซพีก็ออกมาตีแทนเรา ชีวิตยายแลมนั้นนะ ต้องพึ่งพาเสียงเพลงร้องนำ ฟังแค่เราฟังดังยังจำแค่สู้ทนทำเก็บกำมาหลายปี คือมันมันเป็นมาในอะไรก็ทำให้ในจังหวะดีดี ยักย้ายสายเอวก็ดีสายให้ วันที่จะเป็นละกีกะตา โอ้ ฮะโอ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  ละนา บัดนี้ยายแหลมแก่เหล่า ผมยาวสีขาวเก่าจำหมดเดียวแรงเฝ้าดำมีลูกคอยนำมาพักที่เอาใจ ได้ที่เลยใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาแต่แรงกันแล้วแล้วจากใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพันพง บัดนี้ยายแหลมแก่เหล่า ผมยาวสีขาวเก่าจำ หมดเดียวแห้งเฝ้าดำมีลูกคอยนำมาพักที่เอาใจ เป็นอาชีพที่เกิดใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาแต่แรงกันแล้วแล้วจากใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพันโพ แต่ตัวมาแมนหุ่นมาเนนาโกแต่ตัวมาแมนหุ่นมาเนนาโกสิขอหุ่นมาชอบมาแค่เธออายสบอยากอายตอนโมน้ำผู้สาวสบอยากอายตอนโมน้ำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอ โอ้ เฮาละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายคือเสแบบสบายทุกคนนั้นตั้งมาหลอดโอเซียนครับน้องเห็นแล้วยังหัวหลอกโอเซียนน้องน้องเห็นแล้วยังหัวหลอกโอ้บอกว่าลูกหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ฮะโอ้ละนะ โอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้โอ้ละนะ ลืมลืมลืมหัวสิบลืมลืมลืมหัวสิบลืมลืมลืมหัวสิบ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  มามา แต่ก็มาดแมนหุ่นบ้านน่ารักโตแต่ก็มาดแมนหุ่นบ้านน่ารักโตสิแต่ก็หุ่นมาชอบมาแค่น้ออายสมอยากอายตอนโดนน้ำผู้สาวสมอยากอายตอนโดนน้ำผู้สาวกางเกงในสีขาวก็เป็นไห้แท้น้อ โอ้ฮะโอ้ละนะ กางเกงรีไวซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงรีไวซื้อมาแต่ใส่น้ออายนุ่งใส่แบบสบายนุ่งคนเอาตั้งมาพร้อมบอกสีเย็นน้องน้องให้แล้วยังว่าหล่อบอกสีเย็นน้องน้องให้แล้วยังว่าหล่อพอมาคนหล่อหล่อ เรื่องหัวสิบเรื่องหัวสิบโอ้ฮะโอ้ละนะ โอ้ยเรื่องหัวสิบเรื่องหัวสิบโอ้ยเรื่องหัวสิบเรื่องหัวสิบเรื่องหัวสิบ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 โอ้ ฮะโอ้ละนะ ลืมลืมลืมหัวสิบลืมลืมลืมหัวสิบลืมลืมลืมหัวสิบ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 
เสียงปรบมือสวยๆครับ อย่าเฝ้าเด้อครับ อย่าเฝ้าลงไปครับ อันนี้คือนะครับกลุ่มรวมดาวลูกไก่นะครับของเพชรลำเพลินฤดูกาลที่สี่นั่นเองครับพี่น้องครับเอาเสียงปรบมือสวยๆให้เยาวชนของไทยนะครับมีแต่คนเอต่อ
แมนครับ นี่คืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือหนึ่งผลิตผลของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ รวมถึงคอนเสิร์ตหมอลำเสียงสะออนกับอยู่ในนีพร้อมครับ
ครับผม อ่ะพระเอกหมิงครับ
ครับ
พี่น้องว่า คนสัมภาษณ์ได้ฟังเนี่ย
ครับผมก่อนอื่นครับ
เอาเริ่มต้นจากผู้แรกครับ
เริ่มจากทางซ้ายนะครับผม โอ้ยซ้ายขวา
สร้างได้ก่อน
เริ่มต้นจากท่านี้ก่อนอีหลาคนงาม อีหลาเป็นคนจังหวัดใดซื้อไว้จังไหนบอกพี่บอกน้องแนะนำเสียงเฮาบัดนี้
ขออนุญาตแนะนำเพื่อนแนะนำตัวนะคะ สวัสดีค่ะนางเอกสาวเสียงผิวน้องหมิวณัฐพลเพชรลำเพลินค่ะ
คร
เสียงปรบมือคัรับเอาฟังพี่พระเอกมิวมาเลย
บน้องหมิว
ฟังพี่ก่อนฟังพี่ก่อน
อ่ะ
สวัสดีค่ะอีหลาหน่อยจากเมืองกาฬสินธุ์เพชรพินเพชรลำเพลินค่ะ
ลูกหลานกาฬสินธุ์เฮามาที่นี่ยับมาทางพี่ทางสุดทางสุดแหล่ๆพี่บัดนี้
โอ้ย
โอ้เขียวเขียว
สวัสดีค่ะลูกหลานชาวอำเภอซ้ำสูงค่ะน้องพารินเพลดาค่ะ
สวยๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้า
อ่าพี่น้องไทยซ้ำสูง
อีหลาอยู่บ้านไหนลูก
บ้านว่าไงจ้ะ
บ้านน้องเงียตำบลไหน
ตามบนภูคำค่ะ
ครับพี่น้องฝากลูกหลานทางซัมซุงเข้าไว้นะครับอีกหนึ่งคนครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะน้องเนยเพชรลำเพลินจ้า
สวัสดีครับ มาที่นี่
ต่อไป เอามาคือกันแผ่สองคน
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะหนูเนเน่เพชรลำเพลินค่ะ
อ๋อฝาแฝดเพชร
คู่แฝดคู่แฝดเพชรลำเพลินนี่เองอ่ะ
ครับ
อันละพอดีผู้สีสมสมจึ้งครึ่งมาเลย
สวัสดีจ้าน้องนีนาอาภัสรานามวงษาเพชรลำเพลินจ้า
สวัสดีดังๆครับนี่คือหัวหน้าน้อยหรือบอสคนที่จะสานต่อกับเพชรลำเพลินคนต่อไปครับบอกง่ายๆว่า
อ่า ทายาทเพชรลำเพลิน
บอกง่ายๆว่าคนที่จะจ่ายเงินค่าจ้างไปต่อไป
อันนี้แหละครับลูกลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของแม่พร ภิรดีและก็ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดนะครับเอาเสียงปรบมือสวยๆเลยครับทีมงานดาวลูกไก่เพชรลำเพลินฤดูกาลที่สี่ครับ เอาพี่น้องมวนบ่น้องครับ มวนบ่น้องขอเสียงคนมวนหน่อยเร็ว
พอหรือยัง
พ่อไปครับพ่อไป
เมื่อยหรือยัง
ยังเนี่ย
มูข่อยเมื่อยวะ